หลายคนคงเคยสงสัยว่ามีมนุษย์ต่างดาวหรือมีมนุษย์ที่อยู่ที่โลกอื่นบ้างไหมมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน ในจุลนีสูตรและพระสูตรอื่นในพระไตรปิฎกรวมทั้งรายละเอียดที่อยู่ในไตรภูมิกถามีบันทึกไว้ว่านอกจากโลกของเราแล้วยังมีโลกอื่นที่มีมนุษย์อาศัยอยู่อีก3โลก ในหนึ่งจักรวาลหรือหนึ่งกาแล็กซี่ในทางดาราศาสตร์นั้นตรงกลางท่านเรียกว่าเขาพระสุเมนจะมีทวีปหรือโลกอยู่4ทวีปอยู่โดยรอบของเขาพระสุเมนดังนี้ 1. ชมพูทวีปหรือโลกของเราตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมนมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะมีความสูงและอายุขัยที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับคุณธรรมของมนุษย์ในยุคนั้นๆ 2. อปรโคยานทวีปตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาพระสุเมนมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีใบหน้าวงกลมคล้ายวงพระจันทร์มีความสูง6ศอกอายุ500ปี 3. ปุพพวิเทหทวีปตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาพระสุเมนมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้จะมีใบหน้าตอนบนตัดโค้งมนลงส่วนล่างคล้ายบาทความสูง9ศอกอายุ700ปี 4. อุตรกุรุทวีปตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาพระสุเมนมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีรูปร่างที่งดงามมีลักษณะใบหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมรักษาศีลห้าเป็นนิจไม่มีความทุกข์ไม่ยึดติดไม่หวงแหนมีความสูง13ศอกอายุ 1,000 ปี มนุษย์ที่อยู่ที่ทวีปอื่นที่ไม่ใช่ทวีปหรือโลกของเรานั้นจะมีอายุที่แน่นอนจะไม่ตายก่อนหมดอายุขัย พระพุทธองค์ยังทรงบอกไว้อีกว่าจักรวาลหรือกาแล็กซี่นั้นไม่ได้มีแค่จักรวาลเดียวแต่มีเป็นอนันตจักรวาลหรือมีกาแล็กซี่ที่มากมายจนนับไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าจะทรงมาบังเกิดขึ้นเฉพาะที่ชมพูทวีปหรือโลกที่เราอาศัยอยู่นี้เท่านั้นจะไม่ทรงไปบังเกิดที่โลกอื่น ดังนั้นนะพวกเราจึงโชคดีแล้วที่ได้เกิดมาพบคำสอนของพระพุทธองค์จึงควรศึกษาและนำไปปฏิบัติเพื่อจะได้พ้นทุกข์และเข้าสู่พระนิพพานในที่สุดฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะก็เจริญพร